กินข้าวแลงกันนะเจ้า แกงบะโทแกงบะโทกับต้มปลาพี่น้องเอ้ย กินแต่แกงโถเนี่ยต้มเปื่อยจะดีเนี่ยไม่ใช่ใส่พริก นะ ไม่ใช่ใส่พริกนะ ลำน้ำหยัง
ไอ้แม่ก็เว้นมาเดี๋ยวแม่ สมาชิกก็ออกเถอะ อันเดียวล่ะ
โทรไปหามันเลยอ่ะ เชียงเสนก็หายเชียงไฮ้ก็จอย ว่าจะแกงส้มมันแบบแกงส้มสักกำ ขี้ข้านเอามะขามใจมะขามส้มอ่ะ กลายเป็นแกงมันได้ตัวเนี่ย เชียงแสนก็หายเชียงรายก็จอย ต้มถั่วเปื่อยจะดีเนี่ยแกงถั่วเนี่ย เปื่อยจะดี เอามะขามเปียกใส่เป็นแกงส้มนี่ กินข้าวให้หมดถ้วยเด้อกลางวันบ่หมดถ้วยอ่ะ กลางวันกินไม่หมดถ้วย อืม อืม อื ปลาสองตีนเนี่ย ป๊อกไปแล้วก็ป๊อกมาเนี่ย ยังน่ะ ยัง
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย อ่ะ เอาแช่น้ำ เอาล้าง เอาล้าง
เฮ้ย
ปลาสองตีนก็ป๊อกไปป๊อกมาเนี่ย ลืมป้าลืมลุง ลืมคนที่อยู่บ้านทุ่ง กิน กิน ข้าวยังบ่ใส่ถ้วยเลย อ่ะ เหลือข้าวสองคำ บ้านใจเมืองใจพี่น้องเอ้ย อยู่กับคนเฒ่าบ้านใจเมืองใจ ฮะ บ้านใจเมืองใจนี่แปลว่าใด ฮะ
ว่าใจไม่ใจ
เออ แล้วแปลว่าใด แปลว่าอยู่ ใจดี ใจเย็น
อีตอนกับเอาออกมาแล้วล่ะ
ก็มันไม่ใช่เวรเขา เขาจะออกมาอยู่หือ ฮะ ไผเติ้งหา
ฮะ
ไผเติ้งหา ไผเติ้งหา กินข้าวเดี๋ยวจะพาไป นั่งรถเข็นไปน่ะ ไปผ่อลูกเขยแล้วมันอยู่อย่างใดกินอย่างใด
นั่นล่ะ
ไปเออ ไปผ่อทั้งสองเขยน่ะ ไปเออ รถเข็นก็มีอ่ะ เขามาหาเฮาบ่ได้ เฮาต้องไปหาเขากะ เขยหนึ่งกะนอนเดี่ยว เขยหนึ่งกะจะรอดแลบ่รอดแล เอ้ย ไปเออ กินข้าวเร็วๆ พาไป เดี๋ยวมันจะค่ำก่อน นั่งเมินก็บ่ได้อ่ะ หน้าร่างกายมีแต่เหล็กอ่ะ อีกเขยหนึ่งก็ โอ้ย เตียวก็บ่ได้ นอนแพบไปหั่น
คนเริ่มมาเป็นคันเหล็กไง
เออ นั่งเมินได้อ่ะ เพราะมันเหล็กมันจะตั้งโดมได้ มันต้องจัดระเบียบ นอน นอนอ่ะ ไอ้เหล็กมันตรงอ่ะ นั่งเมินกับเหล็กก็งออ่ะ พองอแล้วมันก็มาจี้ จี้นตัวเก่านี่ โดนจี้น โดนหยัง โดนข้างในอ่ะ คนใส่เหล็กอ่ะ อันนั้นก็ มันสบายล้ำอ่ะ มันสบายล้ำ มันอี้ อี้ อี้ นั่งเมินดู อี้ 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 กระดูกทับเส้นอ่ะ
ไผ
เหลิมอ่ะ สมัยก่อนมันเตียวได้ ไปได้ มาได้ มันอี้ อี้ อี้ นี่ อี้ แล้วก็นั่งเมินอ่ะ กระดูกทับเส้นนี่ ข้าวก็บ่กิน น้ำก็บ่กิน ก็มีแต่อี้ อี้ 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 อี้
ตาห้ามหันต้องว่า เด็ก
ฮะ มันต้องว่า
มันก็แล้ว
แล้วเขาไปปะกันไหนน่ะ เขาไปอี้อี้กันนี่เขาปะกัน อี้อี้กันนี่เขาปะกัน อี้อี้อี้ ปะกันเลยอี้อี้อี้ แม่นเหรอ อยู่ดีๆ บ่อี้นะ มันไปปะกันหม่องใดเนี่ย อยู่คนละบ้าน อยู่คนละจ๊อกพุ้นเนี่ย คู่กรรมคู่เวร คู่กรรมคู่เวรว่ะ คู่เวรคู่กรรม คู่กรรมคู่เวร อ่ะ ไปละพี่น้อง ไป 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 เอา แม่กิน